สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเนี่ยจะมาขอเสนอในการแต่งคำขวัญซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในแบบฝึกหัดทักษะภาษาของลูกก็จะมีเรื่องคำขวัญมาสอดแทรกและคุณครูก็ได้บอกลูกว่าไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนี้นะคะเพราะคุณครูจะต้องให้ความรู้ลูกเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะลงมือทำหรือจะลงมือเขียนมาวันนี้นะคะคุณครูก็ได้เอาความรู้นะคะเรื่องการแต่ง คำขวัญนะคะเป็นความรู้ที่นักเรียนจะต้องใช้จริงๆในการนำมาเขียนนำมาแต่งนะคะ คำขวัญลงในทักษะภาษา และก็จากที่ก่อนหน้านี้คุณครูได้เจอมาเลยก็คือในข้อสอบนะคะ เอ็น ที ของนักเรียนมีการแต่งคำขวัญนะคะแล้วก็คุณครูก็คิดว่าเป็นความรู้ที่สำคัญอย่างยิ่งอย่างหนึ่งในการให้นักเรียนเนี่ย ได้รู้เรื่องนี้มาดูกันนะคะว่าในคลิปเนี่ย ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำขวัญว่าอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่กันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องการเขียนคำขวัญมาฝากน้องๆกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกับแก้วกันเลยค่ะ
เป็นอะไรไปจ๊ะแก้ว นั่งหน้าเครียดเชียว
คุณครูให้แต่งคำขวัญข้อเตือนใจค่ะ แต่แก้วยังคิดไม่ออกเลยค่ะ คุณพ่อช่วยอธิบายเรื่องคำขวัญให้แก้วฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นตั้งใจฟังดีๆนะ คำขวัญหมายถึง ถ้อยคำ สำนวนที่แต่งขึ้น เพื่อเป็นข้อเตือนใจ และโน้มน้าวจิตใจ ชวนให้ปฏิบัติตามคำขวัญ แก้วรู้ไหมจ๊ะ ว่าคำขวัญมีความสำคัญอย่างไร
ไม่รู้ค่ะคุณพ่อ
คำขวัญมีความสำคัญมาก เพราะเป็นเครื่องมือที่ใช้เตือนใจ ชักชวน จูงใจคนในสังคม ให้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ หรือเป็นคำโฆษณา ประชาสัมพันธ์สินค้า บริการของบริษัท ห้างร้าน หรือหน่วยงานต่างๆ
คุณพ่อคะ แล้วองค์ประกอบของคำขวัญมีอะไรบ้างคะ
องค์ประกอบของคำขวัญมีสามส่วน คือ ความมุ่งหมายหรือแนวคิด ข้อความหรือเนื้อหา ศิลปะแห่งการใช้ถ้อยคำ องค์ประกอบทั้งสามส่วนนี้จะประสมกลมกลืนกันในตัวคำขวัญนั้นอย่างเหมาะสม ต่อไปคือลักษณะของคำขวัญที่ดีจะต้องมีองค์ประกอบดังนี้ มีเจตนาที่ดีต่อผู้ฟัง ผู้ปฏิบัติ หรือผลประโยชน์ของส่วนรวม เช่น คำขวัญเชิญชวนงดการสูบบุหรี่ คำขวัญเชิญชวนให้ประหยัดน้ำประหยัดไฟ เป็นต้น มีเป้าหมายชัดเจนเพียงเป้าหมายเดียว เช่น เพื่อให้เคารพกฎจราจร หรือเพื่อให้ช่วยรักษาความสะอาดของถนน เป็นต้น มีเนื้อหาครอบคลุมเป้าหมาย ไพเราะ สัมผัสคล้องจอง มีพลังโน้มน้าวใจผู้ฟังให้จำและปฏิบัติตาม
โอ้โห คุณพ่อ คำขวัญสามารถทำให้คนที่อ่านหรือฟังกลับตัวเป็นคนดีได้เลยนะคะ
ใช่จ้ะแก้ว
คุณพ่อคะ แล้วคำขวัญมีขั้นตอนในการเขียนยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนในการเขียนคำขวัญนั้น ถ้าเป็นคำขวัญที่ดี ต้องเป็นข้อความสั้นๆ ไพเราะ มีพลังในการโน้มน้าวใจผู้ฟัง เขียนครอบคลุมเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ขั้นตอนในการเขียนคำขวัญมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก ขั้นเตรียม เราจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน ว่าจะให้ผู้ฟังคิดหรือปฏิบัติเรื่องอะไร อย่างไร กำหนดกลุ่มผู้ใช้คำขวัญว่าเป็นคนกลุ่มใด เช่น คำขวัญสำหรับเด็กต้องเขียนให้ง่ายกว่าคำขวัญสำหรับผู้ใหญ่ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียนคำขวัญ ขั้นลงมือเขียน เรียบเรียงข้อความที่จะเขียนเป็นร้อยแก้ว ให้มีเนื้อหาครอบคลุมเป้าหมายที่กำหนดไว้ เรียบเรียงข้อความให้เป็นข้อความที่มีสัมผัสและมีถ้อยคำที่มีพลังโน้มน้าวใจ โดยลองเขียนดูหลายๆข้อความ แล้วพิจารณาตัดข้อความที่ไม่เหมาะสมออกไป จนเหลือข้อความที่พอใจประมาณ สามถึงสี่ ข้อความ เลือกข้อความที่ดีที่สุดเอาไว้ใช้ และสุดท้ายขั้นตรวจทาน นำคำขวัญที่ได้มาพิจารณาตรวจทานการใช้คำที่ถูกต้องตามความหมายและความนิยม และการเขียนสะกดการัน
น้องๆ คะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องคำขวัญกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อแก้วรู้ถึงหลักการต่างๆเรื่องคำขวัญแล้ว เดี๋ยวมาดูเรื่องการเขียนคำขวัญกันบ้างนะจ๊ะ การเขียนคำขวัญสามารถเขียนได้สามแบบดังนี้คือ การเขียนแบบคำคล้องจอง การเขียนคำขวัญแบบร้อยกรอง การเขียนคำขวัญแบบร้อยแก้ว
คุณพ่อคะ แล้วการเขียนคำขวัญในแต่ละแบบ มีความแตกต่างกันยังไงอะคะ
การเขียนคำขวัญในแต่ละแบบนั้นมีความแตกต่างกันดังนี้จ้ะ เริ่มจาก การเขียนแบบคำคล้องจองหมายถึง การใช้คำที่สระเสียงเดียวกันและถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราหรือแม่เดียวกัน แต่เสียงวรรณยุกต์ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน คำคล้องจองอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส ซึ่งมีลักษณะของการสัมผัสสองลักษณะคือ ซึ่งคำสัมผัสนั้นมีลักษณะของการสัมผัสสองลักษณะคือ คล้องจองโดยสัมผัสอักษร เช่น เกิด แก่ เขา ของ มั่ง มี คล้องจองโดยใช้เสียงสระสัมผัส เช่น มี ดี มา ตา ปู ดู แก้วรู้ไหมจ๊ะว่าคำคล้องจองนั้นมีตั้งแต่หนึ่งพยางค์ขึ้นไป การเขียนคำขวัญนั้นคำสัมผัสไม่ได้กำหนดตายตัว เราต้องสังเกตเอง บางครั้งก็สัมผัสคำเว้นคำ พยางค์เว้นพยางค์ คำติดคำ พยางค์ติดพยางค์ บางครั้งหลายคำจึงใช้สัมผัส การเขียนคำขวัญในลักษณะคำคล้องจองนี้สำคัญที่ช่วงจังหวะสัมผัสว่าเหมาะสมหรือไม่ ตัวอย่างเช่น สาลี่ดีที่สุด เป็นคำขวัญที่คล้องจองแบบพยางค์ติดพยางค์ ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เป็นคำขวัญที่คล้องจองแบบคำเว้นคำ ต้นไม้คือเพื่อนชีวิต เจ้าดูดอากาศพิษแทนข้า เป็นคำขวัญที่คล้องจองแบบเว้นหลายคำ การเขียนคำขวัญโดยส่วนมากที่พบเห็น จะนิยมเขียนเป็นแบบคำคล้องจอง เพราะเขียนง่ายกว่าร้อยกรอง และอ่านลื่นไหลกว่าร้อยแก้ว เพราะมีเสียงสัมผัส เช่น ดื่มนมทุกวัน สุขสันต์แข็งแรง หนังสือคือมิตร สื่อความคิดให้ก้าวไกล บ้านเมืองจะสะอาดถ้าปราศจากคนมักง่าย ต่อไปคือการเขียนคำขวัญแบบร้อยกรอง หมายถึงการใช้ถ้อยคำที่ผูกขึ้นตามแบบบังคับของคำประพันธ์ชนิดนั้นๆ ได้แก่ โคลง ฉัน กาพย์ กลอน และร่าย การเขียนคำขวัญโดยใช้รูปแบบร้อยกรอง เต็มบทตามลักษณะคำประพันธ์ ไม่ค่อยนิยม เพราะใช้คำมากและยาวไปดูไม่เหมาะ อาจจะมีบ้างก็ตัดมาเป็นบาทหรือวรรค เช่น มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน พระคุณแม่ยิ่งใหญ่เปรียบได้ดังผืนพสุธา โอบอุ้มชุบชีวา ควรเทิดค่าทดแทนพระคุณ และสุดท้ายเป็นการเขียนคำขวัญแบบร้อยแก้ว หมายถึง ถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างไพเราะ โดยไม่มีข้อบังคับในเรื่องของสัมผัสเอก โท การเขียนคำขวัญโดยใช้ร้อยแก้ว เขียนได้ง่าย ถ้ารู้จักใช้คำ ก็จะได้คำขวัญที่มีความหมายที่ดีได้ เช่น สามัคคีคือพลัง มีลักษณะการใช้คำน้อย กินความมาก จงทำดี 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 มีลักษณะเป็นการใช้คำซ้ำ คนขับเก่งกว่าท่านมี แต่ตายเสียแล้ว มีลักษณะเป็นการใช้แนวคิดเด่น ที่สุดแล้วก็โคล่า มีลักษณะเป็นการใช้แนวคิดใหม่ เป็นอย่างไรบ้างแก้ว พอเข้าใจบ้างไหมลูก
คุณพ่ออธิบายละเอียดมากขนาดนี้ แก้วเข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องคำขวัญกันไปพอสมควรแล้ว น้องๆ ต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะคะ และกลับมาพบกับพี่ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ
ความรู้นะคะเรื่องคำขวัญนะคะคุณครูก็ได้ให้ดูในคลิปไปแล้ว แล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะนำมาใช้จริงได้ หากใครดูรอบแรกยังไม่เข้าใจ ก็กลับไปดูรอบสอง รอบสาม รอบสี่ หรือกี่รอบก็ได้แล้วแต่นักเรียน ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็คือดูแล้วเข้าใจไหม ดูแล้วจำหลักของการแต่งคำขวัญได้ไหม วัตถุประสงค์ของครูที่ให้ดูนะคะ คลิปการ์ตูนอันนี้ก็เพื่อจะให้ลูกเนี่ยรู้จักการแต่งคำขวัญมากขึ้น เพราะการแต่งคำขวัญเป็นสิ่งที่นักเรียนไม่ได้ใช้บ่อย นานๆครั้งถึงจะได้ใช้ เช่นในการทำแบบฝึกหัด หรือในการทำข้อสอบ แต่มาวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้ลูกเนี่ยเปิดใจรับในการแต่งคำขวัญนะคะ และก็พยายามลองแต่งลองฝึกดูนะคะ วันนี้ไม่ได้มีฝึกหัดอะไรให้ลูกนอกจากฝากความรู้เรื่องคำขวัญให้นักเรียนดูจนเข้าใจ สำหรับวิชาภาษาไทยก็จบเพียงการสอนเพียงแค่นี้ในเรื่องคำขวัญ สวัสดีค่ะ